สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ ผมก็มีดาบนะครับ เป็นงานสั่งทำของลูกค้าเนาะมาทำการรีวิวให้ชมกันหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่ง ดาบเล่มนี้นะครับจะมีคอนเซปต์ว่าสืบสานตำนานพญานาคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดาบกันเลย นั่งไม่ได้ติดพุง โอเค นี่นะครับก็จะเป็นดาบเล่มนี้ นะนี่เลย เห็นไหม เริ่มจากด้ามจับกันก่อนนะครับด้ามจับตัวนี้จะเป็นแบบโค้งนะโค้งนิดๆนะครับแล้วก็เป็นหนังกระเบนแท้สีดำ สองหมุดไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยเชือกสีเขียว ตัวนี้จะพันเชือกใหม่นะครับแน่นเห็นไหม แทบไม่ขยับเลยนะครับเห็นไหม แน่นมาก โอเคต่อไปชุด fitting นะครับชุด fitting ตัวนี้จะเป็น ลายพญานาคคู่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวพญานาคนะจะเป็นสีทองแดงนะครับแต่วัสดุจะทำมาจากทองเหลืองแท้นะครับส่วน ตรงหัวพญานาคนะครับจะเป็นสีทองทองเหลืองนะครับ อ่าสวยมาก ชุด fitting ทั้งชุดนะครับจะเป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับต่อไปไฮไลท์ตัวนี้จะอยู่ที่ฝักดาบนะครับฝักดาบตัวนี้จะเป็นหนังงูแท้นะครับเป็นหนังงูแท้ทำเป็นสีเขียวนะครับ เขียวมรกตนะ อ่าแล้วก็มีประกายมุกด้วยเคลือบเรซินสองชั้นนะครับตัวนี้ เห็นไหมสวยงามมาก ตัวนี้หลังจะเป็นดำนะครับหลังจะเป็นสีดำนะ สวย สวยมากเลย โอเคแล้วก็พันด้วยเชือกสีเขียวนะครับตัวนี้ เห็นไหม สวยมาก นี่นะ ไกลๆก็จะ balance สีสวย โอเค ต่อไปมาดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็น ที สิบ ที สิบ นะครับ เป็นฮามอน Midare ขัดขุ่นนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบเต็มไม่มีร่องเลือดนะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลเนาะ ตัวนี้จะเป็นงานสั่งสั่งพิเศษของลูกค้านะครับ ก็ตามคอนเซปต์เลยนะครับ สืบสานตำนานพญานาคนะครับ อ่า ก็แปลว่า เข้าชุดเลยนะ ตัวนี้ ตัวนี้ผมขอไม่ขออนุญาตไม่เปิดราคาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ลูกค้าสั่งทำให้แฟนเขานะ <laughs> ก็เปิดเผยราคาไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทะเลาะกัน <laughs> โอเค ก็ เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับงานสั่งทำชุดนี้นะครับ โอเคครับ ก็ มารีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อน ส่วนใครที่อยากได้งานประมาณนี้นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อาอาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวนะ ที่นี้สวยมาก บรรยากาศดีเพลงเพราะนะครับ ไปไปเที่ยวกัน